ข่าวการ์ดไม่รายวันนะครับผมประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผมเดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภายในตัวของไลฟ์ภายในวันนี้ก็จะเป็นในตัวของของซับแบงดีเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็
ของโมฟานิก้านั่นเอง
ข่าวสาร อืมตามนั้นครับแล้วก็ในตัวของข่าวสารเพิ่มเติมจะยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับภายในตัวของอาทิตย์นี้เอาเป็นว่าอ่ะมึงเหลาเลยวันนี้กูจะอยู่เงียบๆแล้ว
มาวันนี้คือวันของผมละ งั้นผมขอเริ่มที่ spoil การ์ดเลยเนาะ ก็ผมขอเรียงเป็นว่า อ่า ตามอัลบั้มแล้วกัน ก็เริ่มที่ใบแรกครับ เป็นออเดอร์ของลุยกับลุย ลุยมีเทคบอกว่า เมื่อลง rear guard ถ้า vanguard มีคำว่าฟอร์เต้เกรดสามหรือสูงกว่า Energy Blast สาม เลือกโมฟานิก้าหนึ่งใบจากในกอง ทิ้งการ์ดใบนั้นครับ ก็คือเปิดกองดูแล้วก็ทิ้งนั่นแหละฮะ แล้วก็มี text auto rear guard แถวหน้าฝั่งขวา once per turn เมื่อนี้โจมตีถ้า vanguard มีคำว่าฟอร์เต้เกรดสามหรือสูงกว่า และถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ต่อจำนวนออเดอร์เพลงทุกๆหนึ่งใบที่ชื่อต่างกัน ถ้ามีสามใบหรือมากกว่า soul blast หนึ่งครับ บวกหมื่นแทนห้าพันครับ ต่อไปเป็นออเดอร์เพลงของลุยครับ มีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ค้นหาการ์ดที่ชื่อมาชิโร่ร่างฟอร์เต้หนึ่งใบครับ call ลง rear guard และการ์ดใบนั้นได้รับ boost บวกห้าพันแล้วก็จบ turn retire ครับ text auto once per turn เมื่อ vanguard โจมตีให้ใน drop มีออเดอร์เพลงหนึ่งใบหรือมากกว่าที่ชื่อต่างกัน counter blast หนึ่ง vanguard บวกห้าพันครับ และถ้ามีสามใบหรือมากกว่า จบ battle นั้นทิ้งการ์ดที่ชื่อว่ายาชิโอะลุยหนึ่งใบ stand การ์ด vanguard และได้ลบหนึ่งครับ ถ้ามีห้าใบหรือมากกว่าโมเฟนิก้าทุกใบที่เป็น rear guard บวกห้าพันครับ โอเค งั้นใบต่อไปเลยแล้วกัน คนต่อไปจากเพลงครับ คือโทโกะ โทโกะร่างฟอร์เต้ครับ text act drop ถ้า vanguard มีคำว่าฟอร์เต้เกรดสามหรือสูงกว่า และไม่มีการ์ดที่ชื่อเดียวกันกับ unit นี้อยู่ rear guard Energy Blast สาม call ตัวเองลง rear guard ครับ ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ตัวเองจะบวกอีกห้าพันครับ text auto rear guard ฝั่งซ้าย once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard มีคำว่าฟอร์เต้เกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่งแสดง trigger หนึ่งใบจากบนมือครับจนจบ turn ตัวเองจะบวกหมื่นครับใบต่อไปเป็นออเดอร์ของโทโกะครับ มีความสามารถบอกว่าเมื่อลง rear guard ค้นหาการ์ดที่ชื่อมาชิโร่ร่างฟอร์เต้หนึ่งใบครับ call ลง rear guard และการ์ดใบนั้นได้รับ boost บวกห้าพันแล้วก็จบ turn retire ครับ text auto สองเมื่อ vanguard โจมตี counter blast หนึ่งเลือกโมโฟนิก้าหนึ่งใบ stand การ์ดใบนั้นครับ ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ทิ้งการ์ดที่ชื่อโทโกะหนึ่งใบจากบนมือ เลือกโมโฟนิก้าหนึ่งใบ stand ครับ แล้วก็ vanguard จะบวกหมื่นบวกคีครับ งั้นใบต่อไปเลย ด้วยความเร็ว เป็นนานามิครับ มี text call มี text call rear guard ถ้า vanguard มีคำว่าฟอร์เต้เกรดสามหรือสูงกว่า ตัวเองได้เสพครับ และสามารถเสพจากแถวหลังได้ครับ และมี text auto rear guard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่งหรือ soul blast trigger หนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วตัวเองบวกอีกห้าพันครับ ต่อไปเป็น text order ของนานามิครับ มีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ค้นหาการ์ดที่ชื่อมาชิโร่ร่างฟอร์เต้หนึ่งใบครับ call ลง rear guard และการ์ดใบนั้นได้รับ boost บวกห้าพันแล้วก็จบ turn retire ครับ แล้วก็มี text auto เมื่อ vanguard โจมตี counter blast หนึ่งเลือกการ์ด rear guard ทุกใบที่ไม่ใช่นานามิได้รับ text call เมื่อ vanguard เจอ trigger ตัวเองจะได้ด้วยครับ แล้วก็ cross ทิ้งนานามิหนึ่งใบที่อยู่ในมือ เปิดการ์ดสี่ใบบนสุด เลือกการ์ดสองใบขึ้นมือครับ ที่เหลือไว้บนกับล่างครับ ต่อไปเป็นฟุกุชิครับ text auto เมื่ออยู่นี้ลง rear guard counter blast หนึ่งเลือก drop โมโฟนิก้าหนึ่งใบที่ชื่อต่างกับการ์ดใบนี้เอาขึ้นมือครับจนจบ turn บวกอีกห้าพันแล้วก็ text auto rear guard แถวหลัง once per turn เมื่ออยู่นี้โจมตีเกรดสามหรือสูงกว่า ถ้าใน turn นี้เคยมีการเพิ่มพลังจากผล trigger ตัวเองจะบวกหมื่นครับ ต่อไปเป็น text order ของฟุกุชิครับเอฟราโคเบอร์มีเทคบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ค้นหาการ์ดที่ชื่อมาชิโร่ร่างฟอร์เต้หนึ่งใบครับ call ลง rear guard และการ์ดใบนั้นได้รับ boost บวกห้าพันแล้วก็จบ turn retire ครับ และมีเทคที่เพิ่มเติมขึ้นมา call บอกว่า rear guard โมโฟนิก้าทุกใบบวกห้าพันครับ แล้วก็ text auto เมื่อ vanguard โจมตี counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดที่มีคำว่าซูกุชิหนึ่งใบครับ เลือกซูกุชิจากใน drop หนึ่งใบ call ลง rear guard และการ์ดใบนั้นโจมตีจากแถวหลังได้ครับ ต่อไปเป็นหน้า van ใหม่ที่แทบจะมาแทนในร่างเก่าแล้วฮะ อย่างมาชิโร่ร่างฟอร์เต้ครับ มี text con vanguard บอกว่าการ์ดใบนี้จะได้รับ text auto กับ act ของมาชิโร่ร่างเมตาโฟฟิตครับ และค่า cost ของ act สามารถใช้ trigger unit จากมือหนึ่งใบเข้า soul แทนได้ครับ แล้วก็ text auto เมื่อเริ่ม battle phase ครับ unit ทุกใบที่ชื่อว่าฟอร์เต้ที่ชื่อต่างกันทั้งหมดครับ ถ้าใน rear guard มีการ์ดที่ชื่อว่าเคียวโมโมริโกราวอยู่ การ์ดที่ติดชื่อฟอร์เต้ทุกใบจะสามารถตีจากแถวหลังได้ และถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า การ์ดเหล่านั้นจะบวกอีกห้าพันและถ้าใน turn นี้ persona ride มา การ์ดแถวหลังจะได้ด้วยครับ ต่อไปเป็นใบสุดท้ายครับ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเล่น main ตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ มีความสามารถบอกว่าเมื่ออยู่นี้ ride ทับเกรดสองโมโฟนิก้าครับ ค้นหาการ์ดจากกองมือ drop ที่เป็นเกรดสองต่ำกว่า normal unit หนึ่งใบ ride ลงมาในภาพ stand ครับ จากนั้นเอาการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone ครับ ถ้าค้นหาจากกองสับกองการ์ดครับ text con ครับ vanguard เราจะสูญเสียความสามารถทั้งหมดครับ และจะถือว่าเป็นเกรดสามยืนหมื่นสามหนึ่งคิมี twin drive และเราไม่สามารถ ride ได้ครับ แล้วก็มี text auto text ที่สาม order zone เมื่อเริ่ม ride phase เอาการ์ดที่มีชื่อเดียวกันกับการ์ดใบนี้ครับเอาเข้า soul แล้วสั่งใช้งาน persona ride ครับ แล้วก็ text auto text ที่สี่เมื่อเริ่ม main phase ค้นหาการ์ดเพลงโมโฟนิก้าหนึ่งใบจาก drop หรือกองเอามาเล่นการ์ดใบนั้นครับ ถ้าค้นหาจากกองสับกองการ์ดครับ หมดแล้วการ์ดสิบเอ็ดใบ อ่า คอจะแหก
ไปพูดข่าวอีกสองอย่างปิดท้ายด้วยมึง
แล้วก็ มีข่าวอะไรบ้างนะ มีข่าวอ่าเอฟอากับอ๋อโอเค แล้วก็ ใช่ครับแน่นอนว่าโมโฟนิก้ามาอย่างนี้เขารีของเก่ากลับมาด้วยครับพร้อมให้เล่นกับของเก่ากันเหมือนกัน ก็อาจจะได้ใช้สักใบสองใบที่ได้ใช้แน่ๆก็จะเป็น ride line แล้วก็พวก trigger แล้วก็ตัว van หน้าเก่า อันนี้อาจจะได้ใช้กับถ้าสมมติว่าใครจะไปเล่นกับมาชิโนะหน้า van ใหม่นะ แล้วก็มีตัวของ อี เอ็กซ์ ซี Art พิเศษครับ เป็นเต็กของแต่ละคนก็ตามนั้นเลยครับสวยงามๆทุกคนเหมือนมาจากปกของแต่ละคนเลย ก็มีลายเซ็นอยากได้สักใบจังเลย
แล้วก็ถ้าใครสังเกตนะ คลิปนี้ไม่มีเสียงผมเลย ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ ไม่ใช่วันของกู
นี่คือวันของผม
อืม จริงๆมันมีการช่วงเช้านะ แล้วมึงเอะใจไหมทำไมกูไม่พูด
ทำไมพี่
กูขี้เกียจ มา กูขี้เกียจอะ ทำไมอะ
โอเค โอเค
โอเค แล้วก็เอาจริงๆแหละ มัน มัน มันไม่ใช่ผมขี้เกียจหรอก กูรู้แหละว่าคนมาดูเพราะอะไรกันอะ กูก็ไม่พูดดีกว่าวันนี้ กูถือว่ายกให้เป็นผลประโยชน์ของคนดู โอเค แล้วก็ในตัวของพฤหัสหน้านะครับผม ในตัวของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ spoil ในตัวของของซับใหม่ของ Astro R นั่นเอง หรือ Unica ที่รู้จัก เอาจริงๆน้องมันชื่อ Astro R
ไมโคร สเตลล่า
น้องมันชื่อ Astro R แต่ทุกคนเรียกน้องว่า Unica
ก็จริงๆไม่ใช่ยูนิก้าด้วยร่างใหม่คือไบโคสเตลล่าดิ
เพราะชื่อ
มันคนละคนเลยว่าถ้าผมจำไม่ผิด
ชื่อน้องมันคือ Astro R
อ่าเอสวา
มันใช้ชื่อนี้มาโดยตลอด แต่พวกมึงอ่ะเรียกว่ายูนิก้า
พี่แต่ เอสโทรอยอ่ะ เอสโทอามันคือชื่อแก๊งมันไม่ใช่เหรอไอ้ไลไลน์มันอ่ะ
ไกลเหี้ยละ ข้างหน้า คันจิอีกตัวนึง
นั่นแหละพี่
มันจะมีแถมคันจิด้วย แก๊งมันอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่เอสโทรอยเออโอเค ผมจำสลับกับไอ้อามาจิสตา
จำอะไรผิดป่ะ
ผมจำสลับกับอามาเจสตา
อามาเจสตาอันนั้นชื่อแก๊งมันไอเอสโตอา
ชื่อแก๊งอามาเจสตา
ซับชื่อแวนมึงอะไม่เล่นน้องมึงอะไม่ได้ซิมน้องจริงกูอะซิมน้องจริงไอ้สัตว์กูถึงกับ
ก็ตั้งแต่มาร์คมาผมก็หนีไปหาดาจิเวลอะแล้วหนีไม่กลับเลยอะ
กู มึงมัวแต่เล่น
ผมฟิล์มแค่ยูนิก้าผมไม่ฟิล์มไบโคอา
พวกมึงอะมัวแต่พูดเรียกชื่อยูนิก้ากูอะเรียกเอสโตอามาโดยตลอด
ก็ยูนิก้าเรียกง่ายกว่า
เนี่ยเห็นไหมพวกมึงแม่งไม่ไม่จำชื่อจริงอะพอมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวทุกคนก็แบบเฮ้ยมันเป็นยูนิก้าจริงเหรอทำไมไม่มีชื่อยูนิก้าก็ชื่อจริงมันคือแอสโตอาไงไอ้สัตว์นะ
วันนี้คอแหกแล้ว
ก็ในตัวของมันอ่าแล้วก็ลืมบอกไปของซับยูนิก้ามีทั้งหมดสามใบนะครับผมก็ไม่ต้องทายมี rate อะไรบ้าง หัว R สอง R สาม R แค่นั้นแหละ
คงเป็นงั้นแหละ
ก็ถ้าใครแทงสันนิษฐานว่าบล็อกนี้ไม่ cycle หรือเปล่าก็อยากจะบอกว่ามีนะครับผม
อืมมันแทบจะมีทุกบล็อกแล้วอะ
ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมคนที่กด sub เข้ามาใหม่นะครับที่ทำการติดตามลัทธิของพวกเรา เอาไว้โดนรวบจะได้โดนไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกัน
ไปสุ่มตัวละครอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะสุ่มนะครับ
มึงอย่าพูดให้เหมือนพี่โปจิขึ้นทุกวันทุกวันได้ไหมไอ้สัส
เปล่าผมไม่ได้หมายถึงพี่วจิผมหมายถึง กิรันพี่บอสกิรันติ
ไอ้เหี้ยช่วย ช่วยหยุดทำเหมือนช่องชาวบ้านเขาทีไอ้สัส